คนตายอยากย้อนเวลา มนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือคนที่ประสบความสำเร็จ ต่างเคยมีช่วงเวลาหนึ่งในชีวิต ที่เราอยากย้อนกลับไปแก้ไขอดีต เช่น อยากกลับไปเรียนให้ดี อยากกลับไปดูแลตัวเอง อยากย้อนกลับไปแก้ไขอดีตที่เคยทำผิดพลาด เพราะธรรมชาติของมนุษย์จะมองย้อนกลับไปเสมอ คนตายก็เช่นกัน เมื่อมนุษย์สิ้นลมหายใจ ดวงวิญญาณออกจากร่างในสภาพผู้ปฏิเสธศรัทธา และพบความจริงว่าพระเจ้ามีจริง จนกระทั่งเมื่อความตายได้มาหาคนใดในพวกเขา เขาก็จะกล่าวขึ้นว่า ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงให้ข้าพระองค์กลับไปมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเถิด เพื่อข้าพระองค์จะได้กระทำความดีในสิ่งที่ข้าพระองค์ปล่อยทิ้งไว้ เปล่าเลย มันเป็นเพียงถ้อยคำที่เขากล่าวมันไว้เท่านั้น ในวันพิพากษา ผู้ทำผิดจะกัดมือด้วยความเสียใจและพูดว่า โอ้ ถ้าฉันได้ยึดแนวทางร่วมกับรอซูลก็จะเป็นการดี โอ้ ความวิบัติแก่ฉัน หากฉันไม่คบคนนั้นเป็นเพื่อน แน่นอนเขาได้ทำให้ฉันหลงผิดจากการตักเตือนหลังจากที่มันได้มีมายังฉัน และชัยฏอนมารร้ายนั้น มันเป็นผู้เหยียดหยามมนุษย์เสมอ เมื่อเรายังมีชีวิต ทุกลมหายใจคือโอกาสที่คนตายอยากได้ที่สุด แต่พวกเขาไม่มีวันได้อีกแล้ว ดังนั้น ถ้าเรารู้ว่าอะไรถูก ให้รีบทำในวันนี้ก่อนที่ความเสียใจจะเป็นสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ และแก้ไขไม่ได้อีกต่อไป หากคุณชอบคลิปของเรา สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ที่โพสต์ปักหมุดหน้าช่องได้เลยนะครับ ขอให้อัลลอฮ์ตอบแทนสิ่งที่ดีกว่า คอมเมนต์อามีน เพื่อให้กำลังใจเรา ขอบคุณที่รับชมมากๆ ครับ